สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ มาพบกับเกม Last Cloudia เป็นเกมในPlay Store แต่ตอนนี้ได้ทำการถอดลง Steam คือเล่นบนคอมได้ใน Steam และพร้อมกิจกรรมแจกของเรียบ ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า ก็แจกตามที่เห็นเลย อันนี้เป็น ยา EXP กับยาเลื่อนขั้นแล้วก็แจก ตามที่เห็น ผมรับไปแล้ว ใช้เมาส์อย่างเดียว แล้วก็ ตรงนี้ เล่นตามเนื้อเรื่องเลย แจกเหมือนกัน แจกเยอะมาก เยอะสุดๆ กิจกรรม หินเลื่อนขั้น EXP แล้วก็ใบสุ่มฮีโร่ สุ่มตัว 10 ใบ อย่างละ 10 ใบ ทั้งหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นี่ยังทำไม่เสร็จ อันนี้ 10 ใบ การันตีแน่นอนฮีโร่ ได้ 10 ตัว แล้วเสร็จก็ได้ยา EXP เลื่อนขั้น ก็คือกินยาเข้าไปปั๊บ ไหนตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ ถ้ากินไอ้เนี้ยเข้าไปจะเลเวล 100 ทันที ไม่ต้องเลื่อนขั้น ซึ่งผู้เล่นใหม่มาเล่นนี่สบายเลย ระบบ <coughs> ก็ เล่นง่าย กว่าแต่ก่อน แต่ก่อนเล่นยาก ตอนนี้ก็อำนวยความสะดวกสบายเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะปรุงยาไม่ว่าจะ ผจญภัยเก็บของเก็บหิน เรากดตรงนี้ได้เลย ทีเดียวจบรับก็ครั้งเดียว ไปต่อได้เลย เมื่อก่อนตอนช่วงเกมเปิดใหม่ๆนี่มันในนั่น ต้องกดลงทีละอย่างทีละอย่าง ออโต้ยังไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้หมดทุกอย่างเลย เล่นในมือถือแล้วก็ใน Steam ได้เลย กิจกรรมแจก แลกของ มากมาย ลื่นมาก ลื่นกว่าในมือถืออีก เล่นใน Steam ลื่นกว่าในมือถือ ไหนดูซิ นี่ตัวละครใหม่ เอาเวกสินะ เอาเวกขั้น2ของพ่อหนุ่มมังกร ขั้น2ของไอ้ตัวนี้เหรอ น่าจะตัวนี้ ขั้น2ของตัวนี้ จะดูว่ามันลื่นแค่ไหนไปลอง arena กัน Arena Battle จัดของไว้เรียบร้อย ตัวอื่น จะลงไหม ไปเลยละกัน มาลองดูใน arena ว่ามันลื่นไหม อันนี้ยังอยู่ใน rank ต้นๆ เพราะไม่ค่อยได้ลง arena เท่าไหร่ เราสามารถกด auto ได้เลย หรือจะเซต มันสามารถ setting ได้
上級魔法省。
ก็สามารถ
攻撃開始。
ว่าเราสามารถกด skill เองได้ bot ก็กดให้ได้ แล้วเราก็กดเองด้วย อันนี้ไม่ได้เซตไว้ เพิ่ง โหลดจาก Steam
戦闘終了。装備に異常はありません。
เราไม่รู้เลยว่าของรางวัลใน arena เล่นมาตั้งนาน ของรางวัลคืออะไร มันก็มีแค่นี้แหละ ก็มีหิน ขวดอัพอาร์ค คล้ายๆ final แบบว่าต้องใส่ ครบ เดี๋ยว อธิบายไม่ถูก อันไหนนะอันไหนนะเอาอันไหนนะ นี่ละกัน ไหนดูซิของคืออะไร อันนี้คือกรงเล็บ เป็น item ที่อยู่ใน ARK เวลาได้ใบซ้ำอันนี้จะขึ้น 5% ส่วนขวดก็คือไวอัพ ครบ100ถึงจะได้ของ แล้วก็ สองอันนี้ก็ไว้อัพ อาร์คเหมือนกัน artifact อะ มันสามารถอัพและเพิ่มค่า stack ได้ อัพอันนี้มันจะเป็นบวก ให้เพิ่มค่า stack บวกเพิ่มค่า stack อย่างอันนี้ ยังเวล4เราสามารถบวกได้ อันนี้ผมเปิดได้30ใบ ก็คือแบบว่าซ้ำๆกันมี30ยังไม่ได้อัพเพราะไม่ได้ใช้ สามารถเอามาอัพได้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน อัพไป อัพจนเต็มยังได้เลย เปิดซ้ำอีกก็สามารถอัพอีกจนกว่ามันจะ max นั่นเอง ก็ประมาณนี้ ใช่เมื่อกี้มันอะไรไป ไหนละ ไอ้วิ่งวิ่งเมื่อกี้ ทอง ที่วิ่งวิ่งอยู่ในหน้าจอ เดี๋ยวติน กดคลิกยับย้ำคลิกยับย้ำ โอ้ ได้เสียงตัวละครมาสุ่มครับผมสุ่มไอเทม มีทุกใบ มีทุกใบมันอยู่ว่ามันจะไปเกิดใบไหนเท่านั้นเองสามารถเปิด เก็บของได้แบบนี้ อันนี้ก็โอเคได้ของอะไรแล้วนี่ก็เหมือนเดิม เศษตัวละคร ถ้าเปิดได้ตัวซ้ำก็ได้เศษมัน มีกิจกรรม เทียบ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยกิจกรรม ทำอะไรช่างมันเก็บไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จำเป็นต้องดูเว็บไซต์กิจกรรม มาราธอนวิ่งแลกของ เอาเหรียญ และก็เหรียญ ก็นำไปแลก ของดีนี่ ของดี สองอันเลยเหรอ ได้300เหรียญ ตัวนี้ยังเล่นไม่ชนะเลย ยังไม่รู้วิธีฆ่ามัน ไป ได้อีก 3,000 แจกเยอะจริง ถอดลง Steam แจกเยอะมาก แจกเพชรเยอะมาก ลองสุ่มกาชาไหม ตอนนี้มีเปิดกาชาฟรี วันละครั้ง 25 วัน ตามจริงมันครบ 30 วัน แต่เพิ่งมา login เห็นมันถอดลง Steam ก็เลยมา login ID เข้า Steam สำหรับคนที่เล่นในมือถือก็ใช้รหัส เข้าได้เลย ตามไป ของใหม่ของใหม่ ได้อาร์คใหม่ โอ้ได้อาร์คใหม่ ของดีไหมอาร์คเนี่ย กันธาตุ สำหรับแท้ง ultra rare หนึ่งตัว ตัวพิเศษ ขั้นสอง ตัวละครขั้นสอง เปิดได้3 ครั้ง มีโอกาสมากเลย พ่อหนุ่ม สายสมดุล สายสมดุล เท่มาก อันนี้คือเปิดได้ยากมากเลย อัดมันเกลือมากเกมนี้ บอกได้เลยว่าโคตรเกลือ เกลือสุดๆ ลองกาชาอีกรอบหนึ่ง ไปที่มันแจกมา ถ้าโชคดีก็ได้เลย หนึ่ง อะไรเนี่ยหนึ่งใบเหรอ ดีไม่ดีไม่ออกแดงด้วย น่าจะได้อาร์คอีกต่างหาก อาร์คซ้ำแน่เลย อาร์คฮีโร่ มีโอกาสได้ฮีโร่ซ้ำและฮีโร่ตัวใหม่ แต่โอกาสฮีโร่ซ้ำสูงมาก ฮีโร่ตัวใหม่ ได้เฉย
道半ばで膝を折ることなど許されぬ。
ดวงดีจัด อยู่ๆก็ดวงดีจัด
それがあまたの過ちを。
คนอื่นเปิดได้ตายยังไม่ได้เลย เปิดเป็นหมื่น 30,000 40,000ยังไม่ได้เลย เรา10 ใบได้เลยก็ขาดอันนี้อย่างเดียว artifact ของมัน คนอื่นยังเปิดไม่ได้เลย เราเปิดได้เฉย อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูด่าน Story Mode ถือว่าทำ quest ไปด้วย ยังทำ quest ไม่เสร็จ มาลองเล่น Story Mode ให้ดู ว่า lag ไหม ขึ้นอยู่กับความเร็ว ไอการโหลดเนี่ยขึ้นอยู่กับแรมของเราเท่านั้น กราฟิกจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่การ์ดจอของท่าน
さあ行くぞ。
ไม่ปรับได้ไหมมันสามารถปรับได้ ปรับเสียงเพลงก็ได้ เปิดเพลงปิดเพลงสำหรับคนชอบ ผมไม่ชอบเสียงเพลงเท่าไหร่ แต่ชอบฟังเสียงตัวละครมันพูดมากกว่า นี่เราไม่ได้เปิดให้ตัวเรากดคลิกได้
まだまだ行くぞ。
เราไม่ได้เปิดไว้ พูดง่ายบอทมัน ไม่นั่นให้เราอะเราต้องกดเอง บางครั้งเราต้องกดเอง มันจะได้ใช้ skill ไว บอทใช้ skill ช้าแล้วมัน stack จนเต็มมันยังไม่ใช้ skill เลย บางครั้ง ขนาดตั้ง ฟูไว้เลยว่าให้มันใช้ skill ได้เต็มที่ มันก็ยังไม่
まだまだ行くぞ。
ตามที่เห็นว่าเล่นในคอมชิวๆเลยลื่นและ auto ได้ ก็คือ ลงดันได้แบบชิวๆอ่ะ เปิดลงดันไว้ไปเล่นเกมอื่นก็ได้เลย
まだまだ行くぞ。
แต่ในมือถือนี่เปิด auto ไม่ได้ แบตหมด ฟาร์มไม่ได้
さあ
อันนี้เราสามารถฟาร์มได้
戦闘開始。エルブレイド。戦闘終了します。
ตอนนี้รู้สึกว่าค่า limit พลังนี่ทะลุเกินหมื่นแล้ว เมื่อก่อนมันแค่ 9,999 ตัน แต่ตอนนี้เกินไปแล้ว เกินหมื่น เราสามารถ auto ได้ กดดู ฟาร์มของฟาร์มหิน ในพวกนี้โคตรสำคัญเลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไว้ up skill ตัวละคร สามารถเลือกฟาร์มได้เลยว่าจะฟาร์มตรงไหน ก็ auto run ตรงนี้ แบบประหยัดพลังงาน auto เติมทุกอย่าง ลืม เพื่อ โอ้ส่ง add มาเพียบ อันรับไป อันนี้เต็ม ปฏิเสธไปเต็ม อันนี้รับไป ปฏิเสธไป รับไป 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 โอ้ สิ อันนี้ดีผม แอดมาได้ ส่วนใหญ่กิจกรรมแบบนี้มันชอบมีของ เนี่ย ชอบมีขวดมาลอย อย่าลืมดูขวดนะ วัน กด double click ย้ำๆจะเป็นการ ขยายจอย่อจอ ใช้เมาส์อย่างเดียว มือเดียวเลย ไม่ได้ใช้อย่างอื่น ก็หาดู ใช้เมาส์อย่างเดียว ปัดตรงนี้ พลาดไปได้ไง เพิ่มกล่องสมบัติด้วยนี่ว่า ปกติแบบนี้มันไม่มีของแล้วเปิดไปหมดละ อะไรเนี่ย จะประหลาดตรงนี้ บางครั้งในแผนที่ มันก็มีดันเจียนหลบซ่อนอยู่ เวลาเราคลิกมันก็จะเกิดดันเจียนขึ้นมา บางจุดนะเป็นสถานที่ลับ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ก็ไปหาดูในกลุ่ม ที่เล่น สมบัติซ่อน เมืองลับ แผนที่สมบัติ ไอ้ตรงเนี้ย ยังเข้าไม่ได้มันมีวิธีเข้าอยู่ แต่ยังไม่ได้ทำ เงื่อนไขคืออะไรไม่รู้สักอย่างจำไม่ได้ โอเค แต่กล่องอีกแล้ว โอ้ของ5ดาว ออโรราเปิดกล่องครบหรือยัง ปัด5ดาว ต้องเคลียร์ด่าน6ให้จบนั่น ตรงนี้ของซ่อนอีกไหม ตรงนี้น่าจะได้ กัน เรือปางนี่ต้องรู้สึกต้องรอช่วงเวลากลางคืนมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แล้วกดคลิกย้ำๆมันก็จะเกิดขึ้นมา แจกฟรี อัพไป ฟรี อัพไป แจกฟรี รับไป อะไรอีก จำนวนเพื่อนเหรอ จำเป็นหรอกมั้ง เพื่อนเรา100 คนแล้ว เดี๋ยวคัดออก คัดคนที่เลเวลน้อยแล้วเลิกเล่น เกมนี้เลเวลมันขึ้นยาก ยากจนท้อ ต้องขยันฟาร์ม ขยันลงดัน ดัน EP ดัน up skill แล้วก็ดันในเนี่ย เพื่ออัพตัวละคร เกมยากมาก แต่ถือว่าอำนวยความสะดวก สบายขึ้นเยอะ เทียบกับสมัยก่อน เกมพัฒนาไปเยอะเลย พัฒนาแบบก้าวกระโดด แล้วก็มี multiplayer เล่นออนไลน์ อันนี้หาปาร์ตี้ลง quest สินะ
レイ、どこにいる？まったく、またどこかで拾い食いでもしてるのか、あいつは。
ตรงไหนอีก นี้ นี่ พยายามให้ของขวัญเพื่อน แล้วรับ จากเพื่อนสามารถมาแลกของได้ ของอเวกก็มี อเวกดาวแดงอ่ะ แล้วก็หิน up skill เอามาแลกได้ สะสมไปเยอะ ยิ่งมีเพื่อนเยอะเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้เยอะมากเท่านั้น กล่องสมบัติเปลี่ยนใหม่เหรอ อ้าว กล่องสมบัติเปลี่ยนใหม่จริงๆด้วย เมื่อก่อนมันแจก เพชร ตอนนี้มันก็เปลี่ยนใหม่ ที่เหลืออันนี้เป็นเพชรหมด อันนี้ก็เป็นยาเพิ่ม XP กับอันนี้ ถ้าให้เลือกอันนี้มากกว่า ถูกไหมกันอันนี้ ส่วน XP ไปฟาร์มเอา อันนี้ไป กินหิน อัพ แล้วก็ลงดาว ลงดัน เพราะมันใช้ ขวดลงดัน ดันพิเศษอีเวนต์ จะใช้แค่10 เนี่ยมันจะใช้เพชร10เติมก็ได้จากขวด ดังนั้นทำ quest ประจำวัน เสร็จก็เลือกขวดไปซะ แล้วกลับฟาร์ม สำหรับ part นี้ก็ มาแนะนำเกมเฉยๆ Last Cloudia ถอดลง Steam ใครอยากเล่นก็ไปโหลดดูได้ ใน Steam สำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ เจอกันใหม่ เกมหน้า บ๊ายบายครับ
กดไลค์ กดแชร์